สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำต้มส้มปลาทูสดใบกระเพราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาทูสดนะคะ มีหัวหอมหรือหอมแขก มีข่า มีตะไคร้ มีใบกระเพรา มีผักชี มีน้ำมะขาม มีพริกทอด มีน้ำปลา มีเกลือ มีชูรส เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ข่าตะไคร้หัวหอมลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ส้มมะขามเปียกที่เข้มข้นนะคะ ใส่ไปสองกระบวยค่ะ ในการปรุงให้ปรุงตามใจชอบของท่านผู้ชมได้เลยค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ เดือดจนข่าตะไคร้เราสุก แล้วก็เพิ่มต้นผักชีและรากผักชีลงไปด้วยค่ะ พอน้ำเดือดจะจัดเราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ และไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาของเราจะมีกลิ่นคาวและปลาของเราก็จะแตก ต้มไปจนปลาของเราสุกดีค่ะ มันก็จะเริ่มมีฟอง เราก็ช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกแล้วก็ชิมรสดูค่ะ ขาดรสอะไรก็เติมนะคะ แอดมินเติมน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ เพราะว่ายังขาดเค็ม ก็ต้มต่อไปสักพักหนึ่งพอปลาของเราสุกดี เราก็ใส่ใบกะเพราลงไป ตามด้วยพริกทอดหรือพริกขั่วลงไปนะคะ เราบีบให้แตกนิดนึงค่ะ เพื่อจะได้มีรสชาติของความเผ็ดออกมานะคะ จากนั้นก็เตรียมจัดจานเลยค่ะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยค่ะ ปลาของเราก็สดอร่อยดีค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ